อาฟเตอร์ช็อก จากการโยกอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษออกไปและว่ากันว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่มีพิษเพียงแค่หมูเถื่อนแต่มันเรื่องอีกหลายๆเรื่องที่ถาโถมเข้าไปในกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
แน่นอนเขาบอกถึงแม้ไม่มีสามคดี ทิศทางการลุกออกถูกถูกเด้งออกจากเก้าอี้อธิบดี ดี เอส ไอ เนี่ย
อืม
ต้องเกิดขึ้นแน่นอนฮะ
ครับ
อยู่ที่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และก็สามคดีนี้อาจจะเป็นแค่ไม่ใช่เป็นต้นเหตุฮะแต่เป็นตัวเร่งทำให้เกิดเร็วขึ้นครับ
เก้าเดือนเศษ
ครับ
ในการเข้าสู่ตำแหน่ง
อืม
ของอธิบดี ดี เอส ไอ
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นเก้าเดือนที่ท้าทายอย่างยิ่งก่อนหน้านี้ กรมสอบสวนคดีพิเศษในห่วงที่ผ่านมาเป็นห่วงรอยต่อถึงขนาดที่ต้องให้รองอธิบดีนะครับหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันเป็นรักษาการอธิบดีกันแทบทุกคนครับ
คือต้องบอกว่า กรอบคิดในการตั้ง ดี เอส ไอ เนี่ยก็โอเคนะ
อืม ครับ
แต่พอไปช่วงหนึ่งมันมีอารมณ์เหมือนว่าสำนักงานตำรวจอีกชาติเอ๊ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกองค์กรหนึ่งอะ
อืม
และส่วนใหญ่มันมาเนี่ย
ใช่ครับ
ตำรวจทั้งนั้นเลยเออนั่นแล้วก็โอ้มีคำถามระหว่างทางข้อสงสัยเยอะแยะหมด
อืม ครับเบื้องลึกเบื้องหลังการพ้นตำแหน่งโดยการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอธิบดีสุริยาให้พ้นจากอธิบดี
อืม
ดี เอส ไอ เนี่ย มันมาไล่เลียงให้เห็นครับ มกราคมหกหกพี่วี
รักษาการ
ย้ายจากผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะครับ
อืม
มานั่งรักษาการอธิบดี ดี เอส ไอ ครับ
อ่า
และย้ายอธิบดี ดี เอส ไอ เข้าไปดำรงตำแหน่งแทน
ครับ
สลับกัน โน่นกุมภาหกหกครับจึงได้รับโปรดเกล้าเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ นับตั้งแต่กุมภาเรื่อยมาจนถึงพฤศจิกายนครับหกเก้าเดือน
แต่หัวแต่หัวใจสำคัญที่ถูกพูดถึงและคนรู้จักเป็นอย่างดีเกิดขึ้น ก่อนวันช่วงที่นายกกำลังจะบินไปชิคาโกประชุมเอเปกนะก็คือ
อืม
สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สนามบินสุวรรณภูมิ
หน้าฉากเราเห็นเรื่องหนึ่งครับนายกรัฐมนตรี เอาจริงเอาจังจากข้อสั่งการในการทำหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษตัวใหญ่ต้องจับให้ได้ต่อมาความเสียหายต้องเข้าไปจัดการให้ได้
ครับ
ภาพออกไปว่า มีปฏิกิริยาที่เกรี้ยวกราดครับ
อืม
ต่อมานายกรัฐมนตรีหลังจากไปโน่นซานฟรานซิสโกออกมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องหมูเถื่อนอย่างเดียวนะ
ครับ
พูดถึงเรื่องหุ้นมอที่สร้างความเสียหายหุ้นสตาร์คที่จัดการตัวใหญ่ไม่ได้
ครับ
หลังจากนั้นกลับมา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาเกิดปฏิบัติการ
โอ้นี่
ลุยค้นหลักฐานหมูแช่แข็งตาม เขาเรียกอะไรโรงงานที่รับแช่แข็งครับ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะ
และเปิดแถลงข่าววันที่ ยี่สิบสี่ เกี่ยวกับความคืบหน้าในหุ้นมอหุ้นสตาร์คและหมูเถื่อนว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวพันหรือไม่
ครับ และจริงๆอธิบดีกรมดีเอสไอเนี่ยถ้าฟังดูบทสัมภาษณ์รู้ว่าถูกกดดันมากนะเพราะว่าโอ้เป็นไงทำให้ปฏิบัติการ
อืม
ใหญ่ยกอีกระดับหนึ่งเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ อืม
ค้นสำนักงานใหญ่สยามแมคโคร เพราะเขาบอกได้รับ
ก่อนหน้านี้พี่วีจำได้ไหมตอนเกิดขึ้นน่ะแมคโครออกแถลงการอยู่เรื่องหนึ่ง
มีการประณาม
บอกว่าไม่ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวพันกับการนำเข้าหมูเถื่อน
และขอประณามด้วย
และขอประนามด้วยแต่ว่าได้สั่งซื้อจากบริษัทที่เป็นคู่สัญญารายหนึ่งครับ
อ่า
และนำไปสู่การค้นสำนักงานใหญ่แมคโครและผมพบว่ายังมีคำสั่งซื้ออยู่
อืมแต่ทางแต่ทางไอ้สยามแมคโครก็บอกว่าเขาก็ตามดูมีหลักฐานเอกสารเรียบร้อยตามปกติเพราะเป็นเรื่องว่าเอาแล้วหลักฐานเหล่านั้นมันมาได้ไงแน่นอนนะต้องเกี่ยวข้องกับราชการเกี่ยวข้องกับนักการเมืองในอดีตหรือว่าอะไรแล้วแต่มันต้องเกี่ยวข้องไงต้องไปสืบตัวนั้นต่อ
อืม ครับ อืม ถูก และนำมาสู่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
ครับ
ฝีแตกครับ ย้ายอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ครับ
แสดงว่าที่ย้ายเนี่ยปมร้อนมันอยู่ที่หมูเรื่องเดียวเหรอ
อืม
ไม่น่าจะใช่ครับ ไม่น่าจะใช่ รัฐมนตรีว่าการเอาว่าการก่อนนะ
เออ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกรมสอบสวนคดีพิเศษอยู่ในสังกัดของกระทรวงยุติธรรมนะครับและมีคณะกรรมการในการทำหน้าที่ว่าคดีไหนเป็นคดีพิเศษหรือไม่
นี่ออกเป็น โอ้
การบริหารทรัพยากรบุคคลก็อยู่ที่รัฐมนตรีแต่กำกับดูแลแล้วแต่นายกจะมอบหมายให้ใคร
กระทรวงยุติธรรมเนี่ยออกเป็น statement เลยนะ
อืม
หลังจากมีการ ย้ายพลตำรวจตรีสุริยาเนี่ยนะ
ครับ
เหตุที่ต้องมีการเสนอโยกย้ายในครั้งนี้เนื่องจากตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ย มีความสำคัญครับ พี่โอทำข่าวเศรษฐกิจทำข่าวการเมืองทำข่าวข้าราชการมาเยอะเนี่ยตำแหน่งรองปลัดสำคัญไหมครับ
อธิบดีสำคัญกว่าครับท่าน
<laughs> คุณคุณ
เพราะอำนาจอยู่ที่อธิบดีครับรองปลัดคือขับเคลื่อนทางนโยบายครับ
คุณตอบไม่ คุณตอบไม่ตรงนี่ถามว่าสำคัญไหมไม่ใช่อธิบดีสำคัญกว่ารองปลัดกระทรวงยุติธรรมมีความสำคัญที่ต้องขับเคลื่อนงานนโยบายของกระทรวงในภาพรวมซึ่งพลตำรวจตรีสุริยาเนี่ย
ครับ พันตำรวจตรีครับ
เออพันพันตำรวจตรีสุริยาเนี่ยมีประสบการณ์
อ่า
ผ่านระดับอธิบดีท
ครับ
ี่ปรึกษาหลายหน่วยงานจึงเป็นผู้มีความรู้ความสามารถเหมาะสมกับตำแหน่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรม
อืม
นี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลบอกว่ายังไง
ทำเป็นเพจมาเลยทำเป็นเพจมาเลยนู่นหนวดรูปรูปนู่นเลย
รู้มาตั้งแต่ก่อนเข้าเขาอื้ออึงกันตั้งแต่ก่อนเข้าที่ประชุมครม.นะตอนเช้าเขารู้กันแล้วพนักงานพูดคุยกันเรื่องเดียวนี่เพจออกมาเห็นไหม
นี่ นี่เพจดูสิ
ออกมา
พร้อมข้อความ
ทำใจอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห
นับตั้งแต่มาเป็นผู้บริหารสูงสุดของที่นี่แล้วครับ
โอ้โหนี่ ว่าต้องถึงวันนี้
พี่วีตอนเช้าก่อนประชุมคอรมอเนี่ยผมรับรู้เรื่องแล้วว่าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้จะมีการ โยกย้ายอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
เออ
รู้กันทั้งบาง เหตุมันเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราค่อยมาคลี่กัน ถ้าเราดูเหตุผลเขาบอกว่าสลับกันเพราะพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรัตน์ไปเป็นเลขาธิการสอบตแทนพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร
อ่า ใช่
จึงจำเป็นต้องหาคนไปนั่งแทน
ครับคือ
ก็เลย
พันตำรวจโท
ย้ายพันตำรวจโทประวุฒิ
วงศรีนิน
วงศรีนิน
รองปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ไปแทน เพื่อนพี่วี
ครับ
วรรณพงษ์คชรัตน์และย้ายพันตำรวจตรีสุริยาอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมาเป็นรองปลัดแทนครับอันนี้สลับ
ซึ่งถ้าดู คือถ้าดูชาร์ตนี้แล้วก็ก็ปกตินะ
ปกติ
เออแล้วทำไมไม่แต่ที่ต้องไม่ปกติว่าแล้วทำไมไม่เอาพลพันตำรวจตรีสุริยาเนี่ยไปนั่งที่อื่นหรือว่านั่งที่เดิมหรือว่ารองปลัดหาคนอื่น
อันนี้แหละครับปัญหาก็คือตกลงเป็นเพราะว่าสนองงานไม่ได้หรือเป็นเพราะอะไรผมไล่เรียง
ครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษก่อนหน้านี้มีประเด็น สามสี่ ประเด็นครับหนึ่ง ทุนสีเทาครับ ทุนสีเทาที่เข้ามาคดีเหล่านี้เป็นคดีพิเศษครับเราเคยมีการจับคนกลุ่มสีเทาได้ไหม ไม่ได้ ต่อมาบ่อนการพนันทั้งหมดครับนอกเหนือจากตำรวจแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษที่รับเว็บบ่อนการพนันทั้งหมด ไม่คืบหน้าครับนำมาซึ่งสตาร์คมอจนปัจจุบันยังดำเนินการไม่ได้และมากกว่านั้นคือคดีหมูเถื่อนครับ
ครับ
นั่นจึงเป็นที่มาของการ โยกย้ายถ่ายโอนครับ
จริงๆก็บอกว่าการเด้งอธิบดีดีเอสไอครั้งนี้จริงๆมีแผนอยู่แล้วเดิมคิดว่าจะใช้แผนหนึ่ง
ครับ
จะใช้แผนหนึ่ง
แผนหนึ่งนั่นก็คือ
คือแผนแผนหนึ่งคือเอาอธิบดีสุริยาเนี่ย
อืม
ไปอยู่ปปส
ครับ
เพื่อเปิดทางตรงนี้ว่าง แล้วหาคนที่เหมาะสมมานั่งแทนนั่นคือแผนหนึ่ง
อ่า แผนหนึ่ง
แต่ว่ามันไม่สำเร็จ
อืม
ตรงที่ว่าไอ้เลขาปปสมีคนจอง
อืม
เกี่ยวข้องกับบิ๊กปอปหนึ่ง
ย้ายข้ามห้วยมาครับ
คือใครนะครับ
ย้ายข้ามห้วยมา
บิ๊กหลวง
นูนจากไอ้
บิ๊ก
ผู้ช่วยผบตร
เออ
ย้ายพรึบมากินตำแหน่งเป็นเลขาธิการปปสครับ
ใช่ครับ
นี่แผนหนึ่งแต่เดิม
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จครับจึงต้องปรับแบบนี้ครับเขาบอกว่าภายในกระทรวงยุติธรรมตอนนี้ไม่ลงตัวแต่อย่าลืมนะคนที่ย้ายนะเป็นอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ครับ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับเคยเป็นอธิบดีอยู่ที่นี่
ใช่ไหม
เป็นเจ้านายโดยตรงของพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมล
ใช่ไหมฮะ
เออ
เออ
เป็นเจ้านายโดยตรงของรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พี่แพรอาวุโสอันดับหนึ่งตอนเนี้ย
ยุทธนาแพรแพรทอง
อ่าเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นกระบวนการรู้เรื่องข้างในดีครับนี่แผนเดิมเขาครับ แล้วไอ้แผนเดิมที่ปรับไม่เข้าสู่ตำแหน่งหลายคนเนี่ยมันเป็นยังไงครับนี่คือแผนของเขานะ
อืม ครับ
ภายในกระทรวงศิริประกายวรปรีชาจากรองอธิบดีจะขึ้นไปอธิบดีตอนนี้ยังไม่ลงตัวอยู่
ครับ
นี่ พงศวัสดิ์กายอรุณ อรุณสุทธิ
ก็ยังไม่ลงตัว
ก็ยังไม่ลงตัวครับ นี่อีกคนหนึ่ง พันตำรวจโทประวุฒิครับ
ต้องต้องบอกให้จับตาแบบนี้หลังจากที่พันตำรวจตรีสุริยาถูกเด้งไปเนี่ย
อืม ครับ
ให้จับตาอยู่สองคนเดิมนะ
อืม
คือ
เนี่ยพันตำรวจโทประวุฒิครับ
ประวุฒิ กับยุทธนาแพรดำ
ใช่
สองคนนี้แต่เมื่อย้าย มาเป็นไอ้รองปลัดแต่
เป็นอธิบดีกรม
ออกกรมพินิจ
กรมพินิจและคุ้มครอง
ถ้ากับว่าคู่แข่งน้อยลงไหม
เหลือคนเดียวครับ
ครับ
คือพี่แพรครับ
ยุทธนาแพรดำ
พี่แพรดำทำงานสนิทสนมกลมเกลียวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอย่างยิ่งครับ
เขาบอกว่า มีคำถามว่าระดับแบบรองแล้วขึ้นมาเป็นอธิบดีเลยได้ไหม
จากรองอธิบดี
ไม่รองรองอธิบดีแล้วขึ้นมาเป็นอธิบดี
ได้
เขาบอกธรรมเนียมปฏิบัติมันต้องไปเป็นผู้ตรวจเป็นอะไรก่อนแล้วค่อยกลับมาไหม
ที่กระทรวงยุติธรรมไม่เป็นเช่นนั้นครับ
เคยมีตัวอย่างหลายๆคดีมาแล้ว
อ่ะมาดูนี่ ไตรยฤทธิ์
อืม
เตมหิวงศ์ครับหมอครับ มาปฏิบัติหน้าที่แทนอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเลย
ครับ
ขึ้นเลย
ใช่ไหม
ในช่วงนั้นมารักษาการก่อนแล้วขึ้น ต่อมานี่ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมืองจากรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ
ตอนนั้นเป็นรองเป็นรองแล้วขึ้นมาเป็นอธิบดีเลยเคยมีตัวอย่างแล้วแต่เขาบอกว่าอธิบดีได้ไอเนี่ยคนต่อไป
เป็นอธิบดีเลย ใช่
เมื่อเป็นแบบนี้มันอยู่ที่ฝ่ายการเมืองเท่านั้นที่ตัดสินใจ
อืม ครับ
หลักเกณฑ์ต่างๆทำได้หมดครับ
พี่วีผมเล่าอะไรให้ฟัง
ว่า
ตอนไพศิษฐ์วงเมืองลาออกอ่ะ มีปัญหาน่ะตอนนั้นน่ะรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษสลับกันคนละเดือนคนละสองเดือนคนละสามเดือนเป็นรักษาการ
เยอะมากนะ ช่วงรัฐมนตรีสมศักดิ์ใช่ไหม
ใช่
โอ้เยอะมากนะ เยอะมาก
ก็ ก่อนที่จะเป็นกรวัตร
ไม่ตอนนั้นมันมีคดีอย่างที่ที่ที่ไม่อยากเซ็นหรือเปล่า
อ่า ใช่ มีหลายอย่างที่
คดีคดีบางอย่างที่ไม่อยากเซ็น
คดีบางอย่างที่ไม่อยากเซ็นแต่ต้องทำครับ และตอนนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษเขาพูดกันเรื่องหนึ่งครับเดิมกรมสอบสวนคดีพิเศษให้ทำคดีพิเศษครับโดยมีคณะกรรมการคดีพิเศษชุดหนึ่งเป็นผู้พิจารณารับเรื่องว่ารับไม่รับครับแต่ปัจจุบันกรมสอบสวนคดีพิเศษ กลายเป็นรัฐตำรวจแห่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับ
และทำทำทุกเรื่องเหมือนตำรวจ
อืม
ดูไม่ค่อยพิเศษ
ใช่
และคำถามคือต่อไปเนี่ยในรองอธิบดีนี้ตัวเต็งจะอยู่ที่ใคร
โอ้
นี่
ไม่ต้องพูดเขาบอกจับตาอยู่ที่คนเดียว
คนแรกนู้นเลย
พี่แพรครับ
ที่รักษาการอยู่ตอนนี้ใช่ไหม
อืม
เออนั่นเลย
พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำครับ
โอ้มาแรงนะ
มาแรงครับตอนนี้ต้องดูอยู่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย
ครับ ครับ
กรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งเป็นหนึ่งในองคาพยพสำคัญที่ไปทำคดีสำคัญนะและเป็นคดีที่ หน่วยงานปกติไม่สามารถที่จะดำเนินการได้และทำอย่างหนึ่งก็คือรวดเร็วกระชับฉับไวเข้าสู่เป้าหมายได้
แน่นอนครับการโยกย้ายอธิบดีดีเอสไอล่าสุดเนี่ยถ้าดูจิ๊กซอว์นี้คุณจะรู้เลยว่า
อืม
จริงๆมันเส้นทางมันเป็นแบบนั้นแล้ว
ครับ
เส้นทางมีคำถามว่า ยุทธนาแพรดำเนี่ยคือตัวเต็งที่สุด
อืม
หลังจากขยับเก้าอี้เองนะ นะพันตำรวจโทวรรณรัตน์โคจรัตน์
เห็นไหมล่ะ วรรณพงษ์คชรัตน์
วรรณพงษ์โคจรัตน์ย้ายจากย้ายจากนี้
ไปสอบต
สปต
ย้ายพลตำรวจไอ้พันตำรวจโทประวง
พันตำรวจโทประวุฒิถึงคู่
ประวุฒิวงศ์ศรีนิน
คู่ คู่คู่แข่งสำคัญเนี่ย
อ่า
ไปอยู่ตรงนู้น
ปลดล็อกเลย
ปลดล็อกเลยนะฮะนี่ไงแล้วก็เด้งอธิบดีตรงนี้ตำแหน่งอธิบดีว่างไหม
ว่างครับ
ว่างครับนี่คือตัวเต็งที่สุดที่มีโอกาสเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ